น้ำตาคนยากที่ไหลหลั่งรินนั้นหมายถึงความสูญสิ้นลูกลูกและผัวเคยเคียงข้าง ผัวมาพรากจากไกล จากไปลูกไกลแม่แม่ร้องไห้จะเป็นลมล้มพับอยู่ริมถนน ไม่เป็นไรกับสุนัขขี้เรื้อนตัวหนึ่งที่ถูกรถยนต์ชนกระเด็นกระเด็นไปมีคนมุงดูกันอยู่กลุ่มแต่ไม่มีใครกล้ายื่นมือเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะผู้ที่กระทำตลอดไม่ใช่ใครคือเจ้าเหนือหัวแห่งวังนี้ นี่เป็นเพียงหยดแรกสำหรับน้ำตาคนยากยังไหลอีกมากนักไหลจนกว่ามันจะหลั่งออกมาเป็นสายเลือด ไหลจนกว่าศักดินาจะบดไปจากโลกนี้ติดตามน้ำตาคนยากตอนต่อไปครับ แม่จะตายไปหลายปีพิรุรีเป็นมายังควายนะกาเรศแก่กรุงศรี แม่ของเจ้าลามาตายไปตั้งหลายปีพิรุรีจุบเลียง และรักปียังดวงใจ ลูกเอ้ยมาลินีค่ะ เมืองเรานี่ก็ เดินตะวันประเทศลูกค่ะ พ่อนี่กุมประกันลูกนะมาลินีค่ะ แม่ของลูกที่จบชีวิตไปตั้งแต่สมัยที่ลูกยังเดี้ยมเดี้ยมแดงแดงค่ะ <coughs> พ่อนี่ก็ครองความเป็นพ่อไม้มาตลอดเวลาโดยไม่ยอมมีเมียใหม่ค่ะ ลูกรู้ไหมว่าเพราะอะไรที่พ่อไม่มีเมียใหม่ลูกลูกรู้ค่ะเพราะอะไรลูก เพราะไม่มีผู้หญิงคนไหนก็เอาพ่อกูเย็ดแม่มึง คำตอบคำนี้เป็นคำตอบที่ดูถูกกันที่สุดลูกอย่าลืมว่าเป็นพ่อประจำเมืองนะแม่ไม้แม่เกลียพ่อหาได้ แต่การที่พ่อไม่ยอมมีเมียใหม่เพราะพ่อวิตกว่าแม่เลี้ยงจะรังแกลูกของพ่อ แม่เลี้ยงลูกเลี้ยงนี่ซื่อเป็นนักก็ลูกกล้วย ลูกรู้กันลูกแกล้งพูดเล่น วันนี้มาลีนีอยู่เมืองดูแลราชการแผ่นดินทุกอย่างแทนพ่อ พ่อจะไปไหนพ่อจะไปสัมมนาลูกเสือชาวบ้าน เมื่อไหร่พ่อจะกลับไม่มีกำหนดลูก บางทีเป็นเดือนเป็นปีก็ได้ เชิญเสด็จพ่อ บอกแล้วแกล้วกราจากราชเวศ บิดารักปากแก้ประเทศสถาน พระบิดาจากไปกระสิ่งการจุมาบ้านหน่อยนูยองใน ฤดูหนาวมันเศร้าตรม น้องนี้ ฤดูหนาวจะตรมยามตะลมหนาวจะหยิบความเป็นเจ้าไปยืนใน เพื่อนยิ่งเออ กับใจ นาย ต้องลมแววน่าจะตายหน้ากายหน้าใจอมผ้าสบายจักรอยปืน ไม่จืดเลย ต้องลมแววหน้าจัดกันกล่อนกรอจะได้กอดไก่สักที แล้วล่ะเนี่ย ยิ่งอยู่เดียวเปลี่ยวกายข้าใจเคยมีจะเบยมีจะเบย นี่มาไล่เวลา ฤดูหน้าเด็กเจ้าเจ้านอนใจเองมันหน้าลมมาหน้าแรง โทษและเพื่อนยิ่งเออ นอนเกลียวแกงเกลียวกา กอดมอนนอนหนาวเรารากางกานี่นุ้ยในวัง จะว่าจะว่าประเทศ พระเจ้ากรุงมังคลา ธิดาสาวสีไพร วันนี้พระเจ้ากรุงรังปรึกษากับพระธิดาจะปรึกษาว่าไงติดตามหาความเข้าใจต่อไปครับท่านผู้ชม กล่าวจะว่าจะว่านาแกตมันประเทศกองจะว่ามาแต่ไร มังคลาทัพแดตาจากกรุงไกลกับเทวีที่พระใหญ่ธิดา เรียกวันก่อนอยากมาก็ดีกับบอกไอ้ มอบไม้ลูกซี่ได้ไม่มีปัญหา ยังสามเดือนกับสิบห้าวันที่ทำลายกันจะมามาจัดงานกันวิวากับจะบ้าที่ไพร เป็นหรือตายพออย่าไม่ บิดา เป็นหนึ่งใต้พออย่าไม่ลูกไม่รักจะเจ้าอยากแจ้โกที่ตัวมันโตยัย เสด็จพ่อไปคะ พ่อเห็นดีนะยังไงที่ได้มอบหมายลูกเจ้ายักษ์เจ้ามารแล้วคะ ลูกอย่าลืมนะลูกนะว่ายักษ์ทำลายจักรทำลายขันเนี่ยสองพ่อลูก ไอ้พวกนี้เป็นยักษ์ที่มีอิทธิพล ในวันหนึ่งข้างหน้ามันจะเป็นเจ้าโลกวันนั้นแล้วพอจะเริงร่าหน้าบานเหมือนจานแบน แต่ลูกไม่รักมันเนี่ยรักหรือไม่รักไม่ใช่ปัญหาลูกคนเราแต่งกันแล้ว อยู่กันไปกินกันไปความเข้าอกเข้าใจเกิดขึ้นแล้วความรักมันก็เกิดขึ้นมาเอง <coughs> วันนี้พ่อจะลาลูกจากเมืองไปหามนุษย์ในเมืองอื่นๆมาไว้ยักษ์กินเพื่อเป็นเกียรติประวัติแก่ลูกในวันแต่งงาน ใครแต่งลูกแต่ง ก็ลูกบอกพ่อแล้วลูกไม่แต่งไม่แต่งแล้วก็ไม่แต่งสิ แต่งสิโว้ย ไม่แต่งสิโว้ยชิบหายแล้วกู ปิดตูใส่กุญแจข้างเธอไว้ กลัวนี่อนุนายลูกซี่จะนี่นะ <coughs> ออกจากจะว่าควากจะว่า บุกาบ้าบ้าตอนแต่รีมาคนไทย แต่รีบข้าวจากมนุษย์ตีตื้อพุทธจักร นำมาเพื่อเป็นยาอยากเบี้ยงใบปักบุกดงใหญ่ ใกล้จะกับแจ้โนไทยไทย จะปราใจเจอกระเจ้ากว่าใจกับไรเช่นนี้ คำพอดีถึงบุรีที่แสนจะแปลกประหลาด หน้าพี่นะ มืดแล้วครับ เรามารู้อย่างบ้านเมืองแห่งหนึ่งรู้สึกว่าเมืองนี้แปลกประหลาดมากเลย ทั้งเมืองนี้จะไม่ได้ดวงไฟสีเขียว เออแบบนี้เขียวต่างเมือง ใจจะได้เขียวอ่ะเบอร์เต็งเพราะว่ามันไม่แดงถูก แต่แดงมันไม่เขียว คำตอบคำนี้รู้สึกว่าเป็นคำตอบที่น่าตอบที่สุด เคยทุกตอบไปคนแล้วไม่ป่านนี้จะเกิดมา ไม่เคยแต่ว่าป่านนี้เผื่อเหนือที่ตอบที่แล้ว ไอ้เบื่อนั้นเหนือที่ตอบกูอย่าไปกูจัดก็ต่อเลยตุ้งลังกาปลามปน วัวก็เห็นตัดสินจะเบิ้ลเหมือน เตะการคอ แต่ว่าคนในต้องเตะการคอตรงไรว่าไม่ใช่เจอนุยนะก็มั่ง ไม่รู้ว่านุยว่านุนร่องเจือน <coughs> กูว่าเพื่อนจัดการก็จริงแล้ววันป่านนี้เตียงกุยตบมาเลย เหยียดผมบอกกุยตบป้างเดียมเตะก่อต่อเหยียดแม่มตุ้มหลังกาเลยกู แต่ว่าอันแล้วพอกูตรงตัวติดกูหล่อถึงกูเที่ยวมีดนั่นเนี่ยเหยียดแม่มตายติดมีดเลยไอ้ปรีนั้น แต่ว่าคนที่ต้องเทียบตรงไรว่าจะไม่เจอเจอเตงด้วยกันมั่ง ไม่รู้ว่าเตงว่าตุยต้องเจอเนี่ย กูจะได้แม่มตุยยันพอกูเลย ตึงนุนแต่มึงจัดก่อตอนพอกูเลย ทีนี้มันมึงเตะก่อต่อพอกูได้กูก็เทียบพอมึงได้เอาเจ้ากัน <coughs> นี่เราไปสืบสิครับว่าเมืองไกลครับผมไปสืบเองครับรู้แล้วครับ เร็วดีนะเร็วครับผมผมเร็วเป็น ผมไม่เร็วไม่ได้ปาดเลยบ่อยหน่อย ต้องเร็วต้องเล่นขึ้นหน้าเปือนเนาะต่อได้ปาด ได้พลุก แต่ว่าแต่กูหน้ารุ่งจะลากลิ้นอยู่บ่อย แกยี่แม่มึง เมืองใครหน่อยเออเมืองเมืองยักษ์ครับเมืองยักษ์ครับ ถ้าเป็นเมืองยักษ์พวกเราปลีกตัวหรือแหวกแนวไปพ้นดีกว่าเดี๋ยวพยักษ์จะคุกคามไม่ไม่ไม่ต้องกลัวครับยักษ์นี่ไม่ต้องกลัว มันเรียกยักษ์ไม่น่ากลัวยักษ์อย่างเบียร์ ไม่ใช่ยักษ์อย่างเบียร์ ไม่ใช่ยักษ์ไฮโล ทำไมไม่น่ากลัวเพราะว่าเมืองนี้ <coughs> มียักษ์อยู่ยักษ์เดียวนี่ครับเรื่องอันมนุษย์ไป ยักษ์อยู่คนหนึ่งก็พอได้เวียนหัวเลยแหละ ยักษ์เดียวเราก็สู้ไม่ได้แต่ว่าตอนนี้ยักษ์ไม่อยู่เมืองครับยักษ์ไปไหน ยักษ์ไปสัมมนาลูกเสือชาวบ้าน เมืองยักษ์นี่ก็มีการฝึกอบรมลูกเสือชาวบ้านด้วยมีครับมีทุกอย่างเหมือนประเทศไทยเราเลย แต่ว่าของเขามันมีคุณภาพของเราไม่ค่อยมีคุณภาพเป็นไง <coughs> การฝึกลูกเสือชาวบ้านเมืองยักษ์นี่ก็มีการสัมมนากัน สามเดือนหนึ่งครั้งหกเดือนหนึ่งครั้ง บ้านเราเบิกก็ฝึกตุ่มดอก มีเอาประมาณสักอีกหนึ่งก็จัดการฝึกลูกเสือชาวบ้านโดยต้องการให้พวกวิทยากรได้จีบเมียเผือนนี่ นี่คือจุดประสงค์ของเมืองไทย ให้พวกวิทยากรได้เย็นเมียเผือนแล้วก็ชอบกัน ฝึกตุ่มฝึกจัดนี่ผมฝึกโรคีปีแล้วนี่ เต้นเพลงมาแดงคบแข็งคบข้าไม่ไม่ทุกแล้วผมลืม <coughs> เพราะไม่ได้สัมมนากัน การที่จริงการฝึกลูกเสือชาวบ้านนี่มีคุณภาพจริงๆหกเดือนสักหนึ่งครั้งก็อย่างดีมาเล่นรอบกองไฟมาสัมมนากัน มาแลกเปลี่ยนความรู้แลกเปลี่ยนปั่นปักอะไรก็อย่างดี นี่เมืองยักษ์ทะเลก็ก็มีคุณภาพชาวเมืองลงเล่นเองเลย บ้านเราไม่มีคุณภาพกับบ้านเราเราทำอะไรแต่แน่นอนทุกสิ่งไม้พุทธ ส่งเสริมการเลี้ยงไก่ก็เหมือนกันเขาเลี้ยงเลี้ยงไก่ไม่เห็นพระไก่ประชาชนเลี้ยงไก่ แต่ว่าไม่ได้คำนึงถึงตลาด พอเลี้ยงหมาก็แล้วก็ ว่าวัดนกระบาด อ่าเหยียดแม่มก้าตุ่มลี ไม่ได้ใกล้เคย ลำบาก ส่งเสริมให้คนเลี้ยงปัก ให้ปลูกปัก กระเบือไม่มีตลาดไปหัวอิฐกระเบือปักต่างปากเนื้อมลงมาปากกลางลงมาตีจ้ะ ไม่โดยทำอะไรประเทศไทย แต่ว่ากูอาการปลูกปักนี่การเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ด โซ่เลี้ยงปลาไม่ได้นู่น เลี้ยงปลาตลาดดีไม่เลี้ยงปลาถึงเราไม่กินอาหารก็ไม่จำโรงปลา แต่ว่าหมูทำไมกินอาหารโรงไตหุ้ง จะในประการหนึ่งถือเป็นประการสำคัญถ้าเกิดน้ำท่วมปลาออกจากบ่อเราไปก้าวบ่อเผือนก็ไม่แจ้งความ เข้าใจไหม ก็มีไปแจ้งความก็ไม่รู้ว่าปลามึงก้าวบอกกูว่าซึ่งรู้ก็ไม่แจ้งกูไอ้กล้าไปตัวตัวเต่าแข็งก็กูไม่ไม่แจ้งมาบอกกู แล้วเราใครเป็นผู้ดูแลบ้านเมืองให้มัน เออ ลูกเจ้าของยักษ์กับเจอมารีนี่เป็นมนุษย์ช่วยมาก ช่วยมากครับ นุ้ยเห็นแล้วเชียงก็ว่าอ๋อก็ว่าแต่ว่ารู้เองลุยได้พยานปากเลย <coughs> อยากได้ลูกสาวยักษ์เป็นเมียที่ บุกก็ไปลาก็เลยไม่ผมมัน ชุดได้ไหมนุ้ยชุดไม่ได้ก็กฎหมายประเทศยักษ์ไม่เหมือนกฎหมายเมืองไทย กฎหมายประเทศไทยเป็นยังไงกฎหมายเมืองไทยเรามันใหญ่แมงมุมครับคือจางไม่ติดแมงบีติดปะนั้น หมายความว่ากฎหมายเมืองไทยคนอย่างเบี้ยไม่ติดท่านอย่าปั๊บ <coughs> คนอย่างเบี้ยแต่ว่ายิ่งคนหน้าโรงพักกลางเตียงก็ไม่ติด ทำไมอ่ะ ผมบิดปากกาได้ยิงกันกลางเตียงมุงมิงแสดงว่าเล่ไม่จัด หลุด เมืองไทยคนได้มีเบี้ยตะกี้จะลาตะกี้เดี๋ยวไม่อย่าติดร่าง เพราะร่างประเทศไทยเนี่ยก็สร้างไว้ข้างคนจนกับคนโอครับ คนโอแล้วจนกันละจนแล้วโอดิ พอนายจับกันมันรับราบาปแต่คนจนก็นึ่งไม้เบี้ยรู้ความ นายโลกว่าจะรู้มึงรู้แต่ติดตายโอ่งเลยรับราบาปจะติดนิดนึง รับใช่เลย ออกเท็ดไม่รู้ แล้วทำไงอ่ะ เอาอย่างนี้ดีกว่าไม่ไปสืบดูนะว่า เมืองนี้ก็ปิดเปิดประตูตอนไหน นะ แล้วก็เจ้าว่าหญิงพักราชวังหลังไหนได้กับผมไปสืบเองครับรู้แล้วครับ เร็วดีเร็วครับ ประตูเมืองนี้ก็เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับก็ไม่มีการไม่มีเวรไม่มียามกับเมืองนี้เป็นเมืองไม้โจร <coughs> บ้านทุกบ้านนี่ก็ไม่มีใต้อยู่ประตูเลยก็ไม่มีกลอนประตูก็เปิดหยิบที่จอบงร้านค้าก็เปิดหยิบที่จอบง เจ้าของร้านรับแล้วก็ยังไปซื้อได้ โต๊ะเหมือนในกับบ้านเราบ้านเราตึงเป็นตัวเบื่อเจ้าของบ้านรับแล้วเบื่อก็ซื้อได้ เจอหรือหัดหน้าต่างก็ไป แต่เรียกว่าก้าวไปเอาทีวีนี่แต่ว่าเจ้าบ้านไม่ตื่นไหนเอาตู้เย็นกัน ใส่รถรุ่นจ้ะ ไม่มีการปิดเปิดประตูไม่มีเวรไม่มียามครับ เจ้าว่าหญิงปักราชวังลังรุ่งมีดวงไฟที่เรื่องหนึ่งดวงคือห้องมาดีนี่ เรียบร้อยไปหาเธอครับ ความอยากได้มาลีนีที่สวัสดิ์อยากได้นายอดสนิทเสน่หา ลำลือแจงกระทุกแหวนเดินพาราชมาถึงแปลงแปลกองนาใหญ่ กวยสีเรื่องจำได้ไหมว่า เป็นห้องน้องมาลินีมีช่องใจ ห้องนี้แน่นอนเป็นห้องมาลินีครับ น้องนุ้ยไปดูต้นทางนะครับ ถ้ามีใครเดินผ่านมานุ้ยผิวปากขึ้นได้ได้ครับผิวปากเป็นไหมเป็นครับลองดูสิ จะได้แต่กูไปหลักเคยทิ้งผิวเป็นเว้ย เร่งได้เป็นแล้วไปดูต้นทางนุ้ยครับ ไม่ใจไก่มานี่กับผมมัดปิ้วนี่ กูบาดเหยียดแม่มัดปิ้ว ปลัดลงบนอกอีแตกกู ทีนี้เต้งครับ เต้งหาปี๊บก็ต้องใบหนึ่งเอาตีบทำไร เต้งขึ้นไปอยู่บนต้นหูกวางนี้นะครับ ประเดี๋ยวที่เขาไปหานางนางถามว่าฉันมาจากไหนฉันบอกว่าเทวดาแห่งสวรรค์พาฉันมา ทีนี้นางถามหาเทวดามันจะโกนขึ้นเต้งก็เอาปี๊บมาคลุมหัวแล้วก็พูดในเสียงกังวาน เออเทวดาเล่งหมดเลยไม่ไม่ไม่ต้องไปห่วงฉันนำพูดเองไปจัดการกับเรียบร้อย พี่ก็ไปหานางแล้ว <coughs> ได้ปีบกามูเรื่องเดียวปีบกามูก็เห็นแม่มรำเป็น แล้วกวางนี้ก็ใหญ่ตั้มแล้วนี่ขึ้นมามือมือไปเต้ากิ่งผู้กว่ากิ่งตายเลยลงนั้นแล้วกูก็ได้ แต่ว่าไม่ปลื้อตายเพราะนายอาร์ตขึ้นไปเลย <coughs> หลังจากนั้นเปิดประตูเข้ามาสู่ในห้อง ในห้องนอนข้างในไฟ สว่าง ประตูเรือเดินย่องในห้องปรางในห้องในหิดร่างดาวบ้าง น้องเออมันกลางวัน พระเปิดม่านเปิดมุงนางเออ เปิดม่านเปิดมุง ยืนมุงมองเจ้าน้องน้องก้าก้าวก้าว น้องนี่ พี่ยืนเจ้ายืนจ้าละ ปาลุยปาลุด จ้องตาพุดเตรียมกันแต่เกลื่อนดอกจันไรรอบคอบดอก ไรรอบคอบดมหน้าจอมเจ้าตา เกลื่อนที่ข้าพุดขึ้นปอดส้ม แลลอตายเสือเอ็นเนื้อเอ็นนม เอ็นนางพุงบางหน้ามา หน้าใบหน้าเบียด น่าเกลียดน่ากลัวรักจีลืมตัวรักวีเมีย เอื้อแต่เอื้อแตน รักแน่นแทบตายรู้สึกกายต้อยลังนังโน เล็บควันเนื้อนั่งก้นภายนอกสิ่งนี้โลกตามให้ใจโลก พระพุท ระเจ้ากล่าวตรัสมั่นคงนอกจากองค์กดได้เมื่อใด มู่ปัดเหนือก้าว ออกมาขนาดตึกปีกนึกจะกดได้ที่ไหน ลิงกาป่าแตงกาแยงไก่เกย ลิงกาป่าแตงกาแยงไก่เกยมันกาดกับควายไม่เป่ากะติด ลอนเออลอนนอนปากแดง เหมือนแต่งทุกกันนุกจะจักนิดนะ อยากได้เจ้าพระยาปกามาจิตกิจที่ข้างปลุกให้นางตื่น นี่ลอนนอนควัน ลองนี่ว่าเทวนุบาทเอาน้ำมาราดผ้าเปียกชาติหมดปืน แต่ว่าข้าว จะว่าน้องกลางคืนตกใจตื่นแม้นแต่ว่า ไอ้มุงปานมานแวกแยกมอนกลางป่านุงนางลุยมดจัดปันกา ตบติดปิดตันกันกันยากลำขึ้นมาข้างบนก้นหัวปอง เพื่อจะนอกจากตัวคนชั่วใจนะ เสื้อจันเนยมันทอดตั้งยังแต่ตั้นตั้งซอ นิ้วเรียวเหมือนตัวก็มาลูบแลลงหยิบจกซองเม็นรองรอย กว้าวแต่มองพิสูจน์พูดอยู่ในใจเด็กไรหลักลูบมารอไม้หลักจูบน้อยน้อย จะดุงไกลกายยินประกินประคอยมองจะมอยเมียงจะไม่เห็นนายโจรละ นานงางอกตกประมาตามว่าใคร ใคร ยายตะโรกันนะมันยายตะโรเจ็บตัวแน่กลัวแล้วก็มาจน